สบายดีพี่น้องทุกคนมื้อนี้ก็มาพ้อกับนางอีกแล้วมื้อนี้พี่น้องฮอดเวลานางไปหาหมอแหละ เปลี่ยนยางแขว เดี๋ยวนางกะสีมา เตรียมโตไปเนาะพี่น้อง แต่ก่อนไปนางก็สิมีแมสเจลล้างมือ เป็นยังไงนางกะฝากพี่น้องอันทุกคนไปเป็นหมู่นางหน่อยเด้อขี่รถไปคนเดียวพี่น้องไกลในจักหน่อย เตรียมตัวออกไปแหละ
Oh no!
และหยิบห้อย เพราะว่าไปไกลเนาะล้างมือก่อนพี่น้อง เตรียมแล้วเรียบห้อย สิ่งที่นางได้เอาไปบ่มีหยังหลาย มีบัตรแอลกอฮอล์ผ้าปิดหน้าฝากพี่น้อง ฝากพี่น้องไปลุ้นๆนำกันว่านางสิใส่สีอีหยังเนาะ เพราะว่านางก็ยังบ่ฮู้เลยว่าสิใส่สีอีหยัง ยังเลือกบ่ถูกต้องไปเห็นตัวจริงก่อนเนาะ แต่ไปพี่น้อง ฝากติดตามรับชมว่านางสิเจ็บบ่เนาะสิรอดบ่เนาะพี่น้องไป ไปกันเลย แดดก็แห้งขนาดพี่น้องนางก็แนมบ่เห็นซ้ำดอก แต่ก่อนอื่นเนาะเราต้องใส่หมวกกันน็อกก่อนพี่น้อง หมวกกันกระทบ เพื่อความปลอดภัยเนาะพี่น้อง
Oh, light me up with a bright smile on now. Take me in the dark, so won't get lost now. To the moonlight, I see.
เย้พี่น้องนางก็ฮอดครึ่งทางแล้วเนาะนางก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเป็นช่วงๆเนาะ เพราะว่ามาคนเดียวขับรถก็ย้านแน่นะ เดี๋ยวเราก็ขับรถไปต่อเลยเนาะพี่น้อง ไปกันเลย let's go
Hurry up slowly, oh yeah. The moonlight surrounds us. You look into my eyes, together feel so high. To make up with your twilight, my only, my bestie. You fall into my love. Let me if you want tonight. Little more shining star to the sky, looking high. All the people, you're the one and only you know. Want to be with you.
ลืมบอกไปว่านางใส่อันขายึดกับรถไว้เนาะ นางจังเว้าได้หั้นนะ นางขอขับรถประมาณอีกสิบนาทีพี่น้องเดี๋ยวก็ฮอดเนาะแต่นางก็ถ่ายให้เบิ่งอีกตอนฮอดเนาะพี่น้อง
Want me to feel like that?
ฮอดแล้วเรียบร้อย
Yeah!
มีสีตามนี้เลยพี่น้อง เดี๋ยวนางก็สิเลือกเบอร์สิบเก้าเนาะ รอบหน้านางสิให้พี่น้องเลือกให้นางเด้อ ว่าเอาสีหยัง พี่น้องจ้านางก็เปลี่ยนยางฟันแล้วเรียบร้อยเนาะ มีแต่สิเตรียมโตเมื่อเนาะพี่น้อง แล้วเรียบร้อยพี่น้อง เตรียมโตขับรถเมื่อเลยเนาะ
To be with you, call my name, love, ooh. Somebody else, and that is you. Ooh, ooh, falling in with you. Not the only one doing me, you already feel it that. Give me a little more dark.
เดี๋ยวนางสิแวะซื้อทุเรียนก่อนพี่น้อง แป๊บหนึ่งนะ นี่เลยจ้ะพี่น้องนางก็สิมาซื้อหมากทุเรียนอันไปกินเนาะ เพราะว่าเห็นเพิ่นขายข้างทาง เดี๋ยวนางก็ท่าอันแม่ค้าเพิ่นขายเครื่องก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะพี่น้องสองแพ็คน้อยๆเนาะ นางก็สิเตรียมโตเมื่อบัดนี้พี่น้องเอ้ยได้ของกินแล้วเนาะ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้นางขับรถหน่อยเด้อ
More give me a hug, more want to talk. A dream like a moment.
นางกลับมาฮอดเฮือนแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้อง โดยฮอดเฮือนโดยดีเนาะพี่น้องบ่ได้เป็นอิหยังบ่ได้เกิดหยังขึ้นเนาะ ก็คือแบบไปฮอดปลอดภัยหั้นนะพี่น้อง ช่วงนี้ก็ฝนตกดูเนาะ เป็นจั่งใดพี่น้องก็ขับรถดีๆเด้อ ระมัดระวังเนาะ อย่าแต่ก่อนไปกินหมักทุเรียนนางสิให้เบิ่งยางแขวพี่น้อง สีส้มพี่น้อง นางอยากให้เขาเจ้าดึงแบบนี้อยู่แล้วแต่โดนแล้วเขาเจ้าบ่ได้ดึงเนาะ ตอนที่ไปอยู่คลินิกหานางบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เพราะว่าคนหลายเด้นางก็ก็ไปฮอดแล้วก็ฮอดคิวนางเลย เพราะว่านางนางนางจองไว้ล่วงหน้าเด้ ก็เลยบ่ได้ถ่ายเบิ่ง ไปฮอบหน้านางสิให้อันพี่น้องเลือกให้นางให้เด้อ เดี๋ยวนางสิขึ้นให้เบิ่งเนาะ ว่ามีสีอิหยังแหน่ นางหาบ่ฮู้สิเลือกสีหยังแล้วพี่น้อง เพราะว่านางเฮ็ดมาหลายปีแล้วเนาะ สิเอาแบบสลับสีกันก็ได้ ทั้งเทิงสีหนึ่ง ทั้งทั้งเทิงสีหนึ่งทั้งลุ่มสีหนึ่งก็ได้พี่น้อง หรือว่าสิสลับอันสลับอันสีก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ เป็นจั่งใดก็นางก็สิฝากให้พี่น้องอันเลือกสีให้นางหน่อยเด้อ ไปพี่น้องเดี๋ยวเราก็ไปกินหมักทุเรียนก่อนเนาะค่าอันค่าแห้งที่พี่น้องพานางไป ไปเป็นหมู่นางซื้ออันนางซื้ออันหมักทุเรียนอันนางซื้ออันหมักทุเรียนป่าละอุป่าหยังเกาะนางก็ลืมเลยมาเนาะพี่น้องไปพี่น้องเดี๋ยวเราไปกินหมักทุเรียนกันเลยเนาะก่อนอื่นเนาะเดี๋ยวนางสิมาล้างมืออีกก่อนบ่ได้ไปซะดอกเปลี่ยนยางแถวแล้วเรียบร้อยนางก็แวะมาซื้อหมักทุเรียนเนาะนางก็ขี่ตรงมาเฮือนเลยนี่พี่น้องของฝากที่พี่น้องไปเป็นหมู่นางเนาะซื้อหมักทุเรียนอันเขาจะเอิ้นหมักทุเรียนอิหยังก็ปลาปลาละอุบ่ประมาณนี้แหละพี่น้องสองแพ็คสองแพ็คเลยอันเขาเจ้าว่าการันตีว่าดีแน่นอนปลาละอุของแท้ที่เพิ่นเว้าหั่นนะเฮ้ยเจ้าแมวกระโดดขึ้นมาแล้วพี่น้องสองแพ็คแพ็คบ่ได้ใหญ่ดอกพี่น้องแพ็คน้อยกินแพ็คนี้ก่อนพี่น้องเจ็บปากหลายนางตอนที่นางไปหานางบ่ได้กินข้าวตอนนี้ก็เป็นเวลาโอ้สี่เที่ยงแล้วเนาะพี่น้องเจ็บปากหลายเจ็บแขวปวดเลยนางก็สิกินหมักทุเรียนนี่แหละพี่น้องแซ่บๆนำนางเด้อก่อนไปกินหมักทุเรียนนางก็ขอขอบใจพี่น้องทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นางเด้อยินดีต้อนรับทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเนาะเป็นกำลังใจให้กันและกันสู้ต่อไปพี่น้องเฮาพี่น้องรักษาสุขภาพตัวเองนำหน่อยเด้อล้างมือดูๆเนาะมาพี่น้องหมักทุเรียนเลยอันนี้มันนิ่มแห้งเลยพี่น้องนิ่มๆนางก็บ่เคยกินแบบอันพันธุ์นี้เนาะพี่น้องมันจะมีความหอมมันหลายกว่าหวานพี่น้องหวานหวานหวานบ่หลายหวานหน่อยหนึ่งเนาะแต่แต่แซ่บหลายพี่น้องกลิ่นมันแห้งขนาดนางเจ็บปากกัดบ่ได้พี่น้องต้องใช้มือแบบปิดเอา อันใหญ่นางยกให้พี่น้องเลย <laughs> บ่ได้กินด้นเลยพี่น้อง แมงวันก็อยากกินนำ อยากสิกินอะไรแหละนางกัดบ่ได้เจ็บปากพี่น้องเอ้ยมันผัด มันนิ่มบ่เลยเนาะ อืม หอมในปากเลยพี่น้อง ละมุนไปเลย ที่จริงหาอันนี้อันนี้มันบ่ได้นิ่มเลยพี่น้อง อันนี้มันมันนิ่ม พี่เพิ่นก็บอกอยู่ แต่ว่า นางของย่านกินบ่ได้มาเลยกัดบ่ได้คืออันหมอนทองกรอบนอกนุ่มในเนาะนางก็เลยเอาแบบนี้มากิน อันใหญ่มาแล้วพี่น้อง โอ้ยใครแหน่พี่น้องมีแฮง ไปกินมักทุเรียนด้นแล้วบ่ได้กินพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นางก็มีแต่ส่ำนี้แหละพี่น้องบ่ได้มีหยังหลายเนาะ นางก็ชวนพี่น้องพาไปอันเฮ็ดแขวพี่น้องเอ้ย ซื้อมักทุเรียนมาฝากเนาะ เดี๋ยวนางก็สิขอตัวปิดคลิปก่อนพี่น้อง ฝากพี่น้องทุกคนกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งนำเพื่อเป็นกำลังใจให้นางในคลิปต่อๆไปในเด้อ เอาไว้พอกันใหม่คลิปหน้านะพี่น้อง บ๊ายบาย